ตกไหมเนี่ย
จะตกไม่ใหญ่อะตก
กลัวตกอะลูกอยู่นิ่งๆถ้ากลัวตกก็อยู่นิ่ง
หล่อมากเลยตัดหล่อๆเลยนะ
ๆครับ
คือจะ
ครับ นั่งสูงสิ นั่งสูงๆอย่างนี้แหละ สบายดี
ไป
เขาพาไปตัดอยู่ขอนแก่นก็จะตัดไหม อยู่บ้านนี่
อืม
แม่ก็พอไปพาตัดไม่ไม่จะให้ตาพาไปตัดที่เดิมเขาตัดหล่อมาก
อ่า
ร้านนั้นเขาตัดหล่อมากนะ เลยมาอย่างคุณตาคุณตาก็เลยพามา
เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลยลูก
ขอนแก่นก็ไปตัดเลยแม่บ้านอยู่
ก็ตัดเลย
เปิดที่ไหนอยากจะปูโอ๊ย
แม่บอกว่าตัดเลยพาไปตัดร้านขอนแก่นเขาไม่ตัดไม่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 
ไม่ตัดไม่ตัด
อยู่นิ่งๆลูก
จะไปอยู่กับคุณตา นั่งดีๆ นั่งนิ่งๆเด้ออย่าจะ
อย่าดิ้นนะเดี๋ยวมันไม่หล่อนะลูกนะ
ถ้าไม่นิ่งมันมันไม่หล่อนะครับ
โอเคไหม
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ลาต้องขอสินขอเนื้อน้ำอายเด้อ ลาเนื้อหน่อยต้องเอาเนื้อน้ำอายหลายๆเลย
เดี๋ยวจะให้ไม่ได้ดู
โอ้ให้ไม่ได้
ไม่ได้
ให้ไม่ได้ก็ไม่เอา
เจ็บยัง
ป้าคะเก่งไม่ถอยเอาตลกเอา
ยังยังยังอีกแป๊บเดียว นั่งนิ่งๆเลยนั่งนิ่งๆ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นั่งตรงๆ มันไม่เจ็บนั่งตรงๆเลย
มันไม่เจ็บหรอกลูกแม่ทำเบาๆเอง
เบาๆไม่เจ็บนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆเลย
นั่งตรงๆก็พอ
ถ้าไม่นั่งตรงมันไม่หล่อ เห็นไหมนั่งตรงๆมันไม่เจ็บด้วย
บอกนะ
ครับนั่งตรงๆครับ
ทำอะไร
ทำหล่อที่สุดเลย
มันก็อยู่แล้วไปก็เพื่อน
ทำเบาๆหล่อที่สุดเลย
แล้วแต่เจ๊
ครับจักรจี้
งานแบบเป็นงานแบบเพราะว่าผมเป็นง่วงมากง่วงมี ที่เขา
อาตาปิงจ้า
เป็นโรคที่เขาล่าง
เอามาอย่างแม่เล่าสิ เอา
ครับ
ออ
มีห่วงที่ห่วงมี
ลงถูกไว้เฮ้ยอยู่นี่สำลักละ
หาคนไม่ให้เขาไปเกี่ยวเนาะ
ไม่ฮักก็
ไม่คุ้มหรอกเพราะว่าคนเสียตัว
เราได้ก็ได้
จำยายได้ไหม ลูกภาษาผมเหมือนได้ก็เป็นซางหรือเปล่า นางเรื่องที่เหตุแล้วก็เป็นซางแล้ว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวนะลูกนะอีกสักพักละค่ะ
โอเค อีกนิดเดียวนะ
อ่ะอีกนิดเดียวเดี๋ยวกันหน้านะลูกนะ กันหน้าอีกนิดเดียวนะคะ หลับตาไว้นะครับ โอเค โอเคมากหลับตาไว้ลูกเดี๋ยวมันจะไม่หล่อ เวลาจะเพิ่งไปเที่ยงค่อยค่อยไปตัด เอาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องเช็ดออกเดี๋ยว ยายทำให้ดีๆ
หลับตาไว้ เขียว อ่ะอยู่นิ่งๆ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 แล้วก็จะเสร็จแล้วลูกก็จะเสร็จ
นั่งดีๆนั่งดีๆ อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับมันไม่รอ
อีกนิดเดียว
แล้วครับ แล้วอีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
นิดเดียวหนูนั่งนิ่งๆ
นั่งนิ่งๆร่วมมือกันเรา
ทำไม่นิ่งมันไม่รอครับนั่งนิ่งๆเลยครับนั่งนิ่งๆครับ
ถ้านั่งนิ่งๆมันก็เสร็จง่ายนะลูกนะโอเคไหม ครับผม แล้วก็เสร็จแล้วลูก ไอ้
ถือว่าดูนะ
โอ้ยบอแล้ว
อย่าเอามือไปเช็ดเอาไว้นั่นแหละ
ข้าง
ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ดต้องงานไม่ต้องเช็ด
ฮะ เอาก็เห็นอีหนังขี่รถฟัง
ผู้ใด
อีหนัง
เออแต่มันไปต้องบอกเอง
สงสัย
ตรงนี่เนี่ยยังไม่ได้นั่งอยู่ในโน่
ผมเนี่ยว่า
คือว่าแต่ไม่เห็นเลย
มันต้องขับรถนะไม่ยังไปเห็นหรอนั่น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 ไม่เห็นไม่เห็นของมันไป
การถ้าเป็นใหญ่ของที่ว่าขั้วหลาย แต่ว่าจะถูกเป็น เนี่ยใช่
เจ๊รับไปหาหมอบ่แล้ว
บอกว่า
ได้บ่แล้ว
บ๊ายบาย
นิ่งๆครับ
เดี๋ยว
ก็เสร็จแล้ว
เจ้าก็เบิ่งหาเขาไปหาหมอเจ้าหมอเล่า
เจ้าก็บอกว่าโอนให้ที่ล่ะ
ฮะกูบอกจะเบอร์เล่า
ก็ตัวก่อน
อย่าทำอย่าทำอย่าทิ้ง
มีเบอร์แล้ววะ
เดินตีก่อน
นี่นี่
สี่ห้าละ สี่ห้า
อยู่เฉยๆนิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆเฉยๆ
นิ่ง
เห็นไหมหล่อแล้วแหละเห็นไหม
อีกนิดเดียว
โอ้ยอีกนิดเดียวครับ
อีกนิดเดียวได้แล้ว
ครับ
เอาหมดยัง
ได้แล้วลูกแล้วเล่มเล่มผมอีกนิดนึงก่อน
เนี่ย ได้แล้ว
พันละมามึงมึงมึงไล่ออกมึงเด้อ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ๆไอ้กับย่าเนี่ยโอ้
บ๊ายบาย แม่ตัดผมอยู่
เออ
แม่ตัดผมอยู่
ตัดผมอยู่ โอ้ยอย่าร้องแม่ตัดผมอยู่ ตาขึ้นจริงเดี๋ยวเราเนี่ย
เออมันจะบอกน้อง
เดี๋ยวรอเลี้ยงตาอยู่
แม่ตัดผมอยู่บอกน้องสิลูกไม่ร้องนะ
ก็รอนานแม่กับปู่ให้เลี้ยงอยู่
โอ้
โอ
คน้
ย
บ้า
จริงว่ะ
ฟังเลย
ไม่ร้องนะบอกน้องสิลูก
แล้วดูเขาเถอะ
เออ
เอ้า
บอกน้องสิ อ่ะหันมาหันมา
เดี๋ยวรอเลี้ยงตัดผมอยู่
ครับครับเอาเงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น
เอานั้นอะไรอ่ะ
เออผู้หมูจะพวก
อืม
เอานั้นอะไร
รถลูกรถ
รถไฟ
รถไอ้กระปุกออมสินน้องครับ
อ๋อ
โอ้ยหล่อจังเลยค่ะ หล่อจังเลยค่ะลูก
โอ้หล่อมากเลย นิดเดียวเองไม่พอ
หล่อมากเลยเหรอลูก
ได้ อ่ะ
เลื่อนเห็นว่า
แต่ว่าทำไมอันนี้มันดีขนาดนี้วะ
โอ้โห หล่อมากเล
โอ้จริงขนาดนี้
ย
โอ้ยเมื่อตอนนั้น
อยู่กับแม่ไหม อยู่ไหมอยู่ร้านตัดผมไหมครับ อยู่ไหม
วันนี้หนูเนกลับมาใหม่
กลับมาใหม่
วันนี้หนูเนกลับมาใหม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่เอาลง
เดี๋ยวใจเย็นค่อยลง
มาแบบนี้ลงมา
อ้าว น้องไม่ร้อนแล้ว
น้องไม่ร้องแล้ว
เดี๋ยวทาแป้งให้ก่อน
น้องก็ลองแล้วมา
บอกก็หนูบอกน้องไงบอกว่าอย่าร้องนะน้องก็ไม่ร้องสิลูก
เหรอ
ครับเอาลงมาแบบ
น้องเข้าใจแล้วเหรอ
ครับน้องเข้าใจแล้ว
ลงได้ไหม
อ้าว
เออเอาลงโดดโดดไอ้ไม่ต้องโดดไอ้ค่อยๆลง
เอาเอาดาบลงก่อนนะ
เรื่องปอ
เดี๋ยวเอารองเท้าลง
ก็คือว่า
ลงมา ลงมาเลยเดินลง